วัดพระสิงห์ หรือมีชื่อเต็มว่า วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในรัชสมัยพญาผายู กษัตริย์ราชวงศ์มังราย โดยโปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระอัฐิของพญาคำฟู พระราชบิดา พร้อมทั้งนิมนต์พระมหาอภัยจุลาเถรเจ้า เมืองหริภุญชัย มาเป็นพระสังฆราชเมืองเชียงใหม่ โดยจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระสิงห์ หรือพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่ และแผ่นดินล้านนา โดยพระพุทธรูปเป็นศิลปะของเชียงแสน รู้จักกันในชื่อ เชียงแสนสิงห์หนึ่ง